คนที่ไปแล้วปังที่สุดของปีนี้นะ ในความคิดของเอ็ดดี้นะ ระหว่างคุณปูไปรยากับแม่ชมอยู่ให้ใครให้ไม่ค่อยเห็นนางไป Fashion week แต่ไปแล้วแบบ ไปแล้วจึ้งไปแล้วเกิดตบมือ เกิดที่ไทยตายที่ ปารีส Fashion week สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ก็ยังไม่เปิดหน้าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหน้ายังไม่ค่อยเข้ารูปเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดแล้วล่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะนิดนึงก็ Fashion Week นะคะ ดาราไทยเนี่ยได้ไปเยอะมากเลยซีซั่นที่แล้วเนี่ยเอ็ดทำวิดีโอไปคือคนชอบดูกันมากและชนชอบแบบเวลาเอ็ดแบบวิจารณ์เรื่องดาราไทยแต่งตัวแบบว่า Fashion week อะไรเงี้ยเพราะว่าดาราไทยส่วนมากก็คือเกิดที่ไทยไปตายที่ Fashion week กันทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าคลิปเนี้ยจะมาพูดว่าเฮ้ยมันมีคนที่ไปแล้วปังและเกิดและเจิดแล้วแบบจึ้งแบบอินเตอร์มากก็มีนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าใคร แต่ว่าคนที่ตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็มีเช่นกันนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะคะ ก็ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ขอ disclaim ไว้ก่อนว่ามันเป็น my personal opinion ถ้า FC มีความคิดเห็นยังไงก็เม้นมาคุยกันได้ แต่ว่าคุยกันแบบปัญญาชนนะ เพราะว่ามันเป็นแค่ ความคิดเห็นของเราเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น แล้วก็ ต้องเกริ่นก่อนว่าทำไมหลังๆ ดาราไทยอย่างเงี้ยได้ไปเป็น ambassador ของแบรนด์ระดับโลกกันเยอะมาก เพราะว่าจริงๆแล้วว่า ฝั่งยุโรปฝั่งเอเชียเนี่ยก็เริ่มอ่อมละ Luxury Brand เขาแบบ suffer กันมากยอดขายตกอลังการอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ไทยคือสู้ตาย พี่ไทยนี่คือยอดขายยังอลังการงานสร้างเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่เวลาคนไทยช็อปกันเก่งเนี่ยดาราไทยก็ได้เป็น ambassador กันเยอะนะอ่ะเอ็ดขอพูด ในลุคที่ เอ็ดชอบก่อนดีกว่า ที่ชอบแล้วรู้สึกว่าไปแล้วมันแบบ เออ มึงไปมึงต้องให้ได้อย่างนี้สิ เอาคนแรกคนแรกคนแรกให้ ลิซ่าก่อนละกัน เพราะว่า2-3วันที่แล้วเราทำลุคลิซ่า Fashion week ไปนะคะ แล้วก็ได้ไปนั่งข้างๆกับเจ้าแม่ Dragon Lady แห่งวงการ Fashion ก็คือคุณแม่แอนนาวินทัวร์ซึ่งคุณแม่แอนนาวินทัวร์เนี่ย ถ้าใครอยากรู้ประวัติของนางเดี๋ยวคลิปหน้าเอ็ดอาจจะมาเล่าให้ฟังทำคลิปให้นางแบบ dedicate ให้นางเต็มๆคลิปเลยคือปกติแล้วก็คือจะนั่งหน้าบูดหน้าเบี้ยวหน้าแบบว่าเหม็นขี้ตลอดเวลาคือไม่คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ไปเจออะไร อะไรเจอยิ้มสยามหรือไปเจอของน้องลิซ่าตกอะไรเงี้ยคือหันมาคุย chit chat กับลูกน้องเหมือนมาสนิทกันมาแต่ว่าเอ็ดดูจากบริบทการที่เขาคุยกันนะคิดว่าน่าจะเจอกันได้เจอกันแล้วแหละก็ เต็มรอเลย Stay tuned นะสำหรับชาวลิลลี่ว่าคิดว่าปีหน้าน้องอาจจะได้ไป Met Gala แน่นอนและลิซ่าอย่างเงี้ยทีมสไตลิสต์เขาดีอยู่แล้วไปงานไหนไม่เคยพร่องสวยเด่นตลอดไปอะไรวะงานออสการ์อย่างเงี้ยไปยืนถ่ายรูป backdrop ข้างๆกับเยเจนเนอร์เยเจนเนอร์คือหันมาคอนเพราะว่านางก็คือแบบอารมณ์แบบ spoil อ่ะเด็ก spoil คือไปไหนมาไหนสปอตไลท์ก็มามีคนแต่เรียกชื่อนางพอมายืนข้างๆลูกสาวดิฉันมีคนตะโกนแบบว่าลิซ่าลิซ่านางก็แบบเหมือนแบบชายตาไปจ้องแบบไม่พอใจอีดอกสมน้ำหน้าก็ลูกสาวฉันมาสวยก็สวยความสามารถก็ได้ taste ก็ดีหล่อนมีอะไรจะสู้ล่ะคะ เอางี้สิบัฟกันไปแล้วมาจ้องลูกสาวดิฉันเองช่วยไม่ได้ดิฉันก็กัดเบาๆอะไรคนที่ดังมาเพราะความสามารถตัวเองกับคนที่ดังมาเพราะชื่อเสียงของวงตระกูลมันไม่เหมือนกันนะคะอีดอก <laughs> บับเบาๆอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะ ก็ลุคแรกละกันลุคลิซ่าไป Fashion week ของงาน คุณนิโคลัส บอกก่อนเลยนะบอกอีกแล้วบอกแล้วบอกอีกว่าดิฉันไม่ได้เป็นแฟน ready to wear ของ Louis Vuitton แล้วรู้สึกว่านิโคลัสเนี่ยอยู่มานานแล้วออกไปได้ละแล้วทำ ready to wear ได้อ่อมมากชุดเนี้ยถ้าไม่ใช่ลิซ่าใส่นะคนอื่นใส่ไม่รอดเอาจริงๆแต่ว่าต้องขอชื่นชมสไตลิสต์นะว่าอีชุดเนี้ยพอแยกชิ้นออกมาฉันมองว่าแต่ละชิ้นคือดูไม่ได้เลยไม่สวยเลยสักชิ้นรองเท้าดูได้อย่างเดียวกับกระเป๋าก็พอดูได้แต่พอมา ประโคมบนร่างทองของลูกสาวดิฉันแล้วก็หน้าที่แต่งหน้าสไตล์ Parisian แบบเบาๆเนาะแต่มักนิเตอร์โก้กับพงผมที่มันดูสวยเก๋ high fashion ไปหมดชุดนี้ดูชิคนะดูเท่ดูรอดแต่ถามว่าแบบโอ้โหสวยงามอลังการงานสร้างแบบจึ้งขนาดแบบว่าที่ฉันแบบโอ้ wow world อะไรขนาดนั้นไหมไม่แต่ถามว่าเป็นหนึ่งในลุคที่ดีที่สุดของปีนี้ที่ฉันชอบแล้วกันฉันให้อันดับที่3ของปีเนี้ย มาลุคที่2ดีกว่าไปพูดถึงดาราชายกันบ้างดีกว่า ให้ เจฟคือเจฟเนี่ยเป็นดาราที่แบบว่าเราชอบน้องแสดงวิมานหนามมากแล้วก็แต่งตัว เปรียวเยียวราดมากไปงานวาเลนติโนนะ รู้สึกว่าเขาแบบเขามี sense of fashion การแต่งตัวนี่คือแต่งตัวดีมากมี detail ใส่เป็นพูลี่ที่เป็นลายแบบน้องแมวแมวตัวอะไรสักอย่างเนี่ยตัวการ์ตูนตัวสัตว์อะไรเงี้ยน่ารักมากแล้วก็ pair กับกระเป๋าที่แบบมีความเป็นแบบตลกตลกที่เรียกคนเข้าร้านมาซื้อของอะไรเงี้ยประมาณนั้นอะก็ layer กับเสื้อเชิ้ตที่มีความเป็นคอปก royalty แล้วก็มันเสื้อเชิ้ตมันแลบออกมาข้างนอกพูลี่เนาะแล้วก็แลบออกมาตรงแขน pair กับกางเกงที่แบบเป็น เป็นแบบสีขาวครีม แล้วก็รองเท้าแบบ black white ที่แบบมัน on point ดูดี ดูเท่มาก ดูแบบมีอะไร ดู stylish chic elegant perfect เป็นหนึ่งใน เป็นชุด เป็นลุคของดาราชายไทยที่ชอบที่สุดของปีนี้ให้อันดับหนึ่งเลยเจฟ แล้วก็อีกลุคหนึ่งที่ไปงานของวาเลนติโนเหมือนกันนะครับ จะดู smart casual ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ไม่ boring นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันมีพันคอ silk ที่มันมีลาย polka dot black แล้วก็ red แล้วก็มาผูกเป็นเหมือนเนคไทกระเป๋า match กับรองเท้า on point ดูดี ดูแพง ดูชิค ดูแบบ elegant เราชอบมากเลย แล้วแบบด้วยลุคของน้องเจฟเนี่ยเขามีความเท่ๆอยู่แล้วอะมันคือแบรนด์เขาก็เลือก ambassador ได้เหมาะกับแบรนด์อะมันดูดีมันเข้ากันหมดเลย เออ ชอบเป็นลุคที่ชอบปัง ให้เป็นดาราชายนะ อันดับหนึ่ง อีกลุคหนึ่งที่ปัง ถ้าไป Fashion week แล้วจะดูอินเตอร์นะ ให้หลิงออมดีมากเลยอะจะบอกว่าฉันน่ะเพิ่งมาตามน้องเขาไม่นานนะ ไม่ได้รู้จักน้องเขาอะไรเงี้ย เพราะว่าดาราเยอะมากต้องขอ disclaim ก่อนไอได้ขึ้น feed IG ของแบรนด์ใหญ่ก็คือ Christian Dior ดูดีมาก แล้วเขาทำคลิปทำลงบนโซเชียลอย่างเงี้ย ดูดีดูแพง ดูแบบว่า elegant ดูแบบ คือชอบการ put together ของน้องอ่ะ การที่แบบว่า เอา dress มา match กับไอตัวเสื้อหนังข้างในแล้วเป็น Asian look ที่ดูอินเตอร์ที่ดูแบบดูดี อีกคนนึงจะดูมีความเป็น Asian look อีกคนนึงจะดูเป็นลูกครึ่ง แล้วชุดแบบเขาไปคู่กันเนี่ยอีกชุดหนึ่งเป็น black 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 แบบ all black อีกชุดหนึ่งเป็นแบบ black beige ซึ่งดูดีแล้วก็กระเป๋า Lady Dior น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion คอนเทนต์บนโซเชียลก็ทำปังทำดีทำปัง ทำถึง อันเนี้ยให้ที่ 2 ของลุคที่ชอบที่สุดของปีนี้ก็คือหลิงออม ชอบมากแล้วหน้าสวยมากดูอินเตอร์ดูแพงอ่ะ พูดง่ายๆคือแบบดูดีดีมาก Dior เลิศมากปีนี้ที่ส่งหลิงออมไปแทนคิมเบอร์รี่คือแบบปังชอบ อันนี้ไปแล้วปังต้องชมตบมือ I love คนที่ไปแล้วปังที่สุดของปีนี้นะ ในความคิดของเอ็ดดี้นะ ระหว่างคุณปูปยากับแม่ชมอยู่ให้ใครให้ทายหนึ่งสองปูปยาค่ะ แม่ชมปีนี้ไม่ได้เลยสี่แบรนด์ ปังทั้งหมดทุก 4 แบรนด์เลย ไปเริ่มที่คาซาบังกาก่อน คาซาบังกาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เอชอบมาก จะมีความเป็น street luxury ถ้าใครแต่งไม่เป็นอาจจะดูเยอะอาจจะดูเป็นผีบ้านิดนึง แต่ว่าคุณปูปริยาเนี่ยเขา match ได้แบบ on point ทุกอย่าง ใส่เป็นแจ็คเก็ต signature คาซาบังกาเสื้อข้างในที่เป็นเสื้อ crop แล้วก็โชว์เอวที่แบบหุ่นดีซิกแพคสวยมาก กระโปรงมา match มา layer กับกระโปรงหนัง ดูดีดูแพง แล้วก็ส้นเข็มสีดำจึ้ง แว่นกันแดดเรียบๆ จบไม่ต้องเยอะน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion สวยหรูดูแพง ดูเจิด ดูจึ้ง ดูชิค เดินไปมองมา 500 เมตรก็ดูรู้ว่าเป็นคาซามังกาแล้วดูดีอ่ะ คือเดินไปอย่างเงี้ยลุคไดตรงผมยาว flat light กระจายดูแพง ดูสวยดูแบบ On point ตบมือลุคแรก ลุคที่ 2 ก็จะมีความเป็น business casual look ขึ้นมานิดนึง Stella McCartney ดูเป็น Stella McCartney มาก เป็น trench coat นะครับ ซึ่งเป็น trench coat สีเทาที่สวยมาก เรียบแต่โก้ แต่ไม่น่าเบื่อ เพราะว่ามา pairing กับตัว เหมือนกางเกงขาบาน สีแดง แดงส้ม แล้วก็ใส่ layer เสื้อเชิ้ตที่มีความเป็น blue jean ข้างใน มันดูสวยดูแพงอะ่ะ แล้วก็กระเป๋า signature ของ Stella McCartney ซึ่งดูดีดูแพง ดู total look ดี ผมดี แว่นดี ชุดดี layer ดี ดูแพง ดูชิค สองลุคที่ชอบที่สุดของปูไปรยานะครับ ให้ใครเดีย ให้เคียพาเลรี่ละกันอันดับหนึ่ง พูดถึงวีเวียนเวสต์วูดก่อน ลุคนี้ คือเนื่องจากลุคเนี้ยมันไม่ได้มี layer อะไรมาก มันมีแค่เดรสแล้วก็รองเท้าแล้วก็แว่นตา เพราะฉะนั้นเลยให้ลุคเนี้ยเป็นลุคที่ชอบอันดับ 2 แต่ว่ามันเป็นเดรสที่สวยมากของคุณแม่วิเวียนที่จากเราไปแล้วนะ สวยมาก คือปูเนี่ยเขาสวยอยู่แล้ว หุ่นเขาดีอยู่แล้ว เขาแบบ ใส่ไปนิดเดียวอ่ะไม่ต้อง Fashion จ๋ามากบางที Fashion จ๋าเราเข้าไม่ถึงมันก็ใส่เยอะๆมันก็ดูเหมือนคนบ้านะ แต่ปูเนี่ยใส่น้อยน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion มันดูดีไปหมดเลยเดรสตัวนี้นะครับมีความเป็นวิเวียนมาก แล้วก็มีความเป็นปูไปรยาโชว์เนินอก คือเขาโชว์ในจุดที่เขาควรจะโชว์มันดีมันหมดเลย ดีไปหมดหน้าผมชุดรองเท้าดีไปหมดแว่นเลิศ I love ชุดที่ให้อันดับหนึ่งเกียร์พาเลลี่เป็นดีไซเนอร์ฝรั่งเศสกูตูที่มาแรงมาก ชุดเนี่ยน้อยแต่มากเลยแต่โก้ high fashion มันจะมีความเป็นทักซิโดนะครับ blazer ที่มีความเป็น velvet กำมะหยี่สีแบบว่าขาวมุกมุกสวยมาก แต่งหน้าแพงมาก ดีมาก เครื่องประดับดีมากรองเท้าดีมาก คือปูเนี่ยแต่งหน้าโคตรสวยหน้าก็สวย แล้วก็ชุดเนี้ยมา pair กับ ต้มหูที่เป็นโลโก้ลายโลโก้ของเกียร์เบลลารี่ที่มันแบบว่าลงตัวมากดีมากดูแพงมาก แล้วแบบเขาทำการบ้านดีอะเนื่องจาก ไอชุดข้างหลังเนี้ยมันจะมีโลโก้ที่เป็นรูปดวงตานะครับของน้องเกียร์เบลลารี่อะไรเงี้ยคุณปูเขาก็เลยทำผมแบบ swan ขึ้นไปให้เห็นโลโก้ ซึ่งทำการบ้านดีมาก อันนี้คือ the best look ของแบบว่า Fashion week ของดาราไทยนะครับ Women Wear ชอบมากปูไปรยาคือแบบ ไม่ค่อยเห็นนางไป Fashion week แต่ไปแล้วแบบ ไปแล้วจึ้งไปแล้วเกิดตบมือ ปีนี้เป็นปีทองของปูไปรยานะ ได้เล่น White Lotus อีกคือแบบ โอ้ยเลิศ I love แล้วแบบไปงานไหนไม่เคยพลาดอะชอบมากเลยมาเริ่มคนที่เรารู้สึกว่า เกิดที่ไทยตายที่ ปารีส Fashion Week คนแรกนะคะน้องมินนี่ จากแบรนด์มิวมิวถามว่าชุดนี้มันแย่ขนาดมันไหมจริงๆแล้วมิวมิวเนี่ยเขาทำ ready to wear ได้สวยงามแต่การตางานสร้างมากเลยนะเรารู้สึกว่าการ combination สีของน้องเนี่ยน่ารักดีแล้วก็ลุคอะน่ารักดีแต่เรารู้สึกว่าไอ้ท่อนบนกับท่อนล่างอะมันไม่ได้ไปด้วยกันเท่าไหร่เรารู้สึกว่าท่อนล่างอย่างเงี้ยมันไอ้ตรงที่แย่ของลุคเนี้ยคือไอ้ตรงรองเท้าแตะที่เป็นหูหนีบอะมันดูไม่เสร็จมันดู unfinished มันดูแบบตลกอะแทนที่จะบอกว่า ถ้าเป็น กางเกงแบบคาโก้ตัวใหญ่สีแดงอะไรเงี้ยอาจจะดีกว่านี้แต่ไอ้ลุคท่อนล่างเนี่ยทำให้ลุคนี้ พังแต่ถามว่าพังพินาศขนาดนั้นไหมไม่มันก็จะมีความน่ารักของมันอยู่นะแต่พลาดไอ้ตรงรองเท้าหูหนีบเนี่ยมันดูแบบ อะไรที่มันโชว์แบบโชว์เท้าโชว์นิ้วเท้าไม่ค่อยแพงแล้วก็ไม่ค่อยเก๋อะเราว่าก็ชุดนี้เป็นชุดยอดแย่อันดับที่4นะคะของปีนี้นะคะก็เกิดที่ไทยตายที่แฟชั่นวีคค่ะน้องมิลลี่คนแรกคนที่2เราให้ คุณเต้ยแล้วกันเต้ยนี่ก็เสมอต้นเสมอปลายติดชาร์ตทุกปีเลย <laughs> จรินพร คือเห็นแบบแรกอะ นึกว่าใส่กางเกงในอะเธอกางเกงในแจ็คแฟนฉันน่ะเรื่องแฟนฉันน่ะไอ้รูปที่คุณเต้ยเขาลงบน IG อะไม่ค่อยแย่นะแต่รูปเกตตี้อะรูปวิดีโออะไรเงี้ยมันดูแบบพอเราเห็นแวบๆมันดูแบบเหมือนใส่กางเกงในอะไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้อะมันดูแบบ มันดูไม่งามเลยมันมีความแบบจะบอกว่าไอ้ท่อนบนอะสวยนะคือเต้ยอะแต่งหน้าทำผมดีมากเลยลุคเนี้ยแต่พอมา total look อะมันดูตลกเพราะท่อนบนมันก็มีความเป็นแอร์โฮสเตสอะมีความเป็น ชุดของลูกเรือสักสายการบินอะจำไม่ได้เคยเห็นประมาณเนี้ยแต่ท่อนล่างอะคือเรามองว่ามันแบบไม่รู้ว่าไปเดินกลางถนนแล้วแบบใส่แบบ กางเกงใน <laughs> มันอาจจะไม่ใช่กางเกงในมันดูเหมือน hot pants อะเหมือนกางเกงในแจ็คแฟนฉันสมัยก่อนนะที่แน็กชาลีใส่ในเรื่องแฟนฉันนะสมัยเราเด็กๆอ่ะก็ลุคนี้เป็นลุคยอดแย่อันดับ3ของปีนะคะปีที่แล้วเต้ยจรินทร์ก็ติดนะปีนี้ก็ติดอีกค่ะปรึกษาสไตลิสต์ด่วนค่ะ คนที่จับมือกันของปีนี้ Woman Bear ดาราสาวไทยนะครับที่ได้รับชุดยอดแย่ที่สุดแห่งปี 2025 ก็คือแม่ชมชมพู่อารยาอาเฮเกตของเราที่แบบว่าทำมาส่งคลิปแล้วรู้สึกว่าแม่ชมแบบจึ้งหวะหลังๆแต่พอมาชุดนี้ก็แอบตกใจมีแม่ชมกับยาย่าใครจะได้รองหนึ่งใครจะได้มงคะ ตบมือให้กับคนมงปีนี้นะคะน้องยาย่าอุรัสยา ยาย่าเนี่ย ไป Fashion Week ของหลุยมาประมาณเกือบ10 ปีแล้วป่ะ ไม่สวยยังไงไม่สวยอย่างนั้นเลย คือการ put together ของชุดอ่ะ มันไม่ได้เลยโทชุดนี้คือดูไม่ดีเลยอ่ะ ดูแย่มาก ดูเหมือนแบบไปขายของอ่ะ ที่ตลาดนัดอะไรเงี้ย คือมันดูแบบ แยกชิ้นมาก็ดูไม่ดี ใส่รวมกันก็ดูแย่ มันดูแย่ไปหมด มันไม่มีอะไรดีเลย ชุดนี้คือแบบขอโทษจริงๆนะที่พูดตรงๆ คือนางแบบใส่ก็แย่ เซเลบใส่ก็แย่ คือเอารันเวย์มาแปะบนตัวน้องเต็มๆเลยอ่ะ ไม่แบบทุกอย่างมันแยกชิ้นก็แย่ ไม่สวยสักอย่างเลยอะชุดนี้ทำให้น้องดูเตี้ยตัน แล้วก็ดูแบบเป็นอีเพิงเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่ามันดู นิโคลัสเปลี่ยนได้แล้วเนาะ <laughs> ไม่ไหวอะชุดนี้คือเข้าไม่ถึงจริงอะเหมือนชุดแบบตาม circus จ็อกเกอร์ใส่อะตลกมากเลยเธอมันดูไม่ดีเลยให้เป็นชุดยอดแย่อันดับหนึ่งของปีนี้ไปเลย มันดูแบบเสื้อ กางเกงรองเท้าไม่สามัคคีกันแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรทะเลาะกันมาก <laughs> ชุดนี้คือทะเลาะกันอย่างรุนแรงก็เป็นชุดยอดแย่ ไม่รู้จะเอาอะไรคือคนที่แบบว่าไม่มี sense of fashion ยังแต่งตัวดีกว่านี้ชุดที่ได้รองหนึ่งของปีนี้นะคะ ก็คือแม่ชมชม is material girl หน้า ชุดกระโปรง รองเท้าถุงเท้า ไม่ได้มางานเดียวกันก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยหน้าเหมือนจะไปงานแบบว่าออกงานพรีเซนเตอร์แบบแต่งหน้าสวยแบบลุคหน้าดีมาก แต่มันไม่เหมาะมันไม่เข้ากับชุดเลยชุดแบบว่า คือมิวมิวเลยที่แวร์หลังๆมาเนี่ยทำดีมากและทำสวยมากนะ ชุดของแม่ชมเนี่ย ถ้าแยกชิ้นมานะ สวยเก๋ทุกชิ้นเลยนะ แต่พอแม่ชมเอาไป pairing พังพินาศดูเหมือนแบบ คนแต่งตัวคนแบบ homeless อะคนไร้บ้านแต่งตัวประมาณนี้ดูเพิงคลิปที่แล้วเดือนนี้แหละเพิ่งทำชมอวยแม่ไปอีกว่าแบบเฮ้ยแม่มางานนี้ Fashion Week ปังมากแต่ลุคนี้ไม่ได้จริงๆแม่ ขอโทษนะคะ เป็นแฟนคลับคุณชมพู่อารยา แล้วก็เป็นแฟนคลับน้องยาย่าอุรัสยานะ ดอกทองสีส้มเนี่ยเอ็ดดี้จำได้ทุกไอ dialogue แต่ชุดนี้แม่ไม่ผ่านจริงไม่รอดจริงๆใส่แล้วมันดูเตี้ยดูตันดูเป็นอีเพิงมากอาจจะเข้าไม่ถึงนะแต่ว่ามัน ไม่ได้ไม่ผ่านเลย แย่แย่มากแย่มากจนให้รองหนึ่งเลยก็ อย่างที่บอกนะ แยกชิ้นมาสวยทุกชิ้นเลยพอมา put together มันดูแบบตลกอ่ะเออก็นะ อันใดๆก็แล้วแต่มันเป็น opinion ของเรานะ ซึ่งมันไม่ได้ matter อะไรเลยนะ ในวงการ Fashion นะ ก็ใครชอบวิดีโอนี้ <laughs> หรือมีความเห็นยังไง ก็เม้นมาคุยมาเมามอยกันได้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตาม IG TikTok Eddyvoyage365 ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดหน้าในเร็วๆนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ไม่เหนือบ่ากว่าแรง Super Thanks หรือว่ายืม QR code ได้นะคะ จะได้มาทำคอนเทนต์สนุกๆ เมาท์มอยในวันที่สงบสงบนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ bye